โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 4 วันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม 2565 เวลา 18:30 น.เซาท์แฮมป์ตันพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 21 น.เบรนท์ฟอร์ดพบเอเวอร์ตัน ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพบลีดยูไนเต็ด เชลซีพบเลสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูลพบบอร์นมัธ แมนเชสเตอร์ซิตี้พบคริสตัลพาเลซ และ 23:30 น.อาร์เซนอลพบกับฟูแล่ม วันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม 2565 เวลา 20 น.แอสตันวิลล่าพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด และ 20:30 น.นอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับท็อตแนมฮอสเปอร์